สวัสดีครับ ทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันในวันศุกร์ที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ สุดสัปดาห์มีฟุตบอล FA คัพของอังกฤษลงเล่น 1 คู่นะครับ วันนี้เกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดแมนยูจะเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้เป็น 2 ทีมที่ ลงเล่นในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ รอบนี้เป็นรอบ 32 ทีมสุดท้ายนะครับ มาก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงคู่นี้เหมือนเดิมนะครับ @eak99 ขอบอลแฟนบอลอย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับแลกเปลี่ยนพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลโดยเฉพาะศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษใครเป็นคอบอลพรีเมียร์ลีกก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ หรือว่าจะเข้ามาแชร์ทัศนะเข้ามาสอบถามทัศนะเพิ่มเติม @eak99 ตามนี้หน้าจอนี้ได้เลยนะครับเช็คความพร้อมทั้งคู่นะครับเป็น 2 ทีมที่ฤดูกาลนี้ผลงานในพรีเมียร์ลีกไม่ดีนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ลุ้นหนีตายอยู่ส่วนแมนยูอันดับก็ไม่ดีนัดล่าสุดของทั้งคู่นะครับแมนยูเนี่ยเปิดบ้านแพ้คริสตัลพาเลซมา 0-2 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ฟุตบอลถ้วยแมนยูยังมาดีอยู่นะครับทั้งฟุตบอล FA คัพแล้วก็ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกส่วนเลสเตอร์ซิตี้นะครับนัดล่าสุดบุกไปแพ้เอเวอร์ตัน0-4 เกมนี้เคยเจอกันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมแรกที่โอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยแมนยูชนะไป3-0 ในศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายที่เจอกันในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแมนยูก็กดทางด้านเลสเตอร์ไป 5-2 เพราะฉะนั้นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะ head to head แมนยูเหนือกว่าเยอะทั้งฟุตบอลถ้วยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็วันนี้เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดด้วยผมก็เชื่อว่าทางด้านอาโมริมเองก็คงจะเน้นนะฟุตบอลลีกก็อาจจะประคองไปก่อนแล้วก็ไปลุ้นในฟุตบอลถ้วยทางเนี่ยฟุตบอล FA ครับแล้วก็ฟุตบอลยูโรปาลีกด้วยชื่อชั้นที่ดูค่อนข้างดีกว่านะฮะทีมเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแมนยูถ้าไม่เจอทีมที่แบบไล่บี้หนักๆไล่ press หนักๆส่วนใหญ่จะสามารถเอาตัวรอดได้และเกมวันนี้ของ แมนยูเองนักเตะเองก็น่าจะพร้อมทั้งหมดนะครับเชื่อว่าก็คงจะมีการ rotation ในบางตำแหน่งแต่ว่าขุมกำลังตัวหลักเนี่ยก็คงจะลงเล่นทั้งหมดบรูโน่อามัดเดียโลกานาโชเซิร์กซี่ฮอยลุนนะครับพร้อมที่จะลงเล่นส่วนทางด้าน แนวรับตัวสำคัญอย่างลิซันโดมาร์ติเนสก็เจ็บหนักพักยาวไปโดยรวมแล้วผมก็ยังมองว่าแมนยูดูเหนือกว่านะเลสเตอร์ซิตี้วันนี้ถ้ามาเปิดหน้าแรกยังไงก็เสร็จคู่นี้ผมเชื่อว่าแมนยูจะชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้แบบสบายๆที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วก็จะเข้ารอบต่อไปคือรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับชอบไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนในคู่นึงไปศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันนะครับเสือใต้ทีมจ่าฝูงเจอกับเวเดอร์เบรเมนทีมอันดับ 8 นะครับวันนี้เล่นที่อาริอันนัดล่าสุดโอ้โหเสียทรงเลยนะครับเป็น 3 แต้มน้ำตาของบาเยิร์นนำคู่แข่งก่อน 4-0 ไปถอดตัวหลักออกมาโดนไล่มา 3-4 ยังดีที่สามารถเก็บ 3 แต้มได้วันนี้ผมเชื่อว่าแวงซองกอมนีคงจะมีประสบการณ์จากเกมที่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะยิงคู่แข่งเยอะแต่ถ้าติดประมาทเนี่ยก็ทีมอาจจะเสียแต้มได้มาวันนี้ครับต้องการชนะเพื่อหนีไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นผมเชื่อว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกจะเดินหน้าไล่บี้เวเดอร์เบรเมนแบบสบายๆคู่นี้ผมก็เชื่อว่าบาเยิร์นนะฮะจะ ชนะเบเดอร์เบรเมนแบบขาดลอยนะฮะแนวรับหรือว่ากุนซือตัวนักเตะถ้าไม่ติดประมาทนะเกมรุกก็ยังดุดันอยู่เหมือนเดิมโดยเฉพาะการมีแฮร์รี่เคนค้ำในแดนหน้านะครับคู่นี้ผมขอซื้อใจพี่เสืออีกเกมหนึ่งนะครับ2คู่ของค่ำคืนวันศุกร์เกมเจ้าบ้านล้วนๆเลยนะครับศึกฟุตบอล FA ครับชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาชอบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับพูดคุยเพิ่มเติมนะครับอย่าลืม @eak99 วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ